สวัสดีครับ พบกับ INSEE Insight นะครับ ทุกเรื่องราวที่น่าสนใจของพวกเราครอบครัว INSEE นะครับ วันนี้มีพี่แมวจันทนาสุขุมานนท์รองประธานบริหารการตลาดและงานขายของปูนอินทรีมาร่วมรายการครับ
ค่ะ
พี่แมวมาก็จะต้องมีอะไรที่เอ่อเป็นของที่เพิ่งทำใหม่ๆเพิ่งจะ launch หรืออะไรแบบนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็จะเอามาบอกเล่า เก้าสิบ ให้ท่านผู้ชมรู้
ค่ะ ก็วันนี้จะพูดถึงเรื่องเอ่อ
ครับ
INSEE Club Card
นั่นแน่อ๋อมีการ์ดแล้วนะ
นะคะ ในเรื่องมีเอ่อ Tesco Club Card พอดีจริงๆแล้วเนี่ยเราตั้งใจทำมานานแล้วนะคะ
อ่า ฮะ ครับ
แต่นี้เราก็ข้อมูลเรายังไม่เพียงพอ
อ๋อฮะฮะฮะ
นะคะเอ่อการที่เราจะทำ Club Card ได้เนี่ยเหมือนกับเหมือนเหมือนสะสมไมล์
อืม ฮะ
อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันต้องมีข้อมูลนะคะ
อ่าฮะฮะ ครับครับ
เอ่อก็คือเป็นเป็น point
ฮะ
เอ่อ redemption ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
เราก็เอาเอ่อเก็บ collection point เดี๋ยวนี้ก็มีเยอะแยะนะคะ card เอ่อกระเป๋าเราเนี่ยไม่พอต้องมีกระเป๋า
อ่า ฮะ
card โดยเฉพาะนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เป็นอย่างนั้นเดี๋ยวนี้เป็นอย่างนั้นแล้วบาง่คนพอจะใช้ทีปั๊บหยิบมา
ใช เออ
มันไหลมาฟลืด
เพราะว่าอันไหนเราไม่รู้ว่า
อืม
point ไหนใช่ไหมคะอย่างที่พอดีแบบว่าได้เอ่อพี่เมาเนี่ยเห็นเอ่อไปอ่านในหนังสือนะคะตอนนี้เป็น
<laughs> ใช่ฮะ ฮะ ครับ
case study
ครับ
เอ่อเขาก็แบบว่าเอ่อ มีเป็นแบบว่าอย่าง Tesco Club Card อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ ฮะ
แล้วก็เอ่อมีอะไร Boots นะคะ
อ่าของบูสใช่ใช่อ่าฮะอ่า
อ่าของ Boots เนี่ยนะคะแล้วเขาก็เราก็มานั่งคิดเออเราก็ควรจะทำนะคะ
ครับ
นี่มันก็ใช้เวลาในการที่จะเก็บข้อข้อมูล
ฮะ ครับ
ข้อมูลเนี่ยลูกค้าพี่แมวไม่มีปัญหายุ้ย
อืม ฮะ
แต่มันไม่ใช่ลูกค้าพี่แมวอะเป็นลูกค้าของลูกค้า
อ๋อใช่ใช่ใช่
เพราะว่าลูกค้าของพี่แมวเนี่ยเป็นคู่ค้ากันอยู่แล้ว
ฮะ อ่าอันนั้นไม่มีปัญหาเลยไปเที่ยวด้วยกันเข้าใจกันแล้วกันเห็นบางทีเห็น
ไปเถอะ ค่ะใช่เดี๋ยว
ลูกเข้ามาตั้งแต่เด็กจนโตเขาเรียกป้าแมวมาตลอดอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
เดี๋ยวนี้เก่งเชียวแหม
อืม อืมอีกหน่อยก็เป็นอีกหน่อยก็เป็นยาย
อะไรเงี้ยเลยนะ อะไรเงี้ยไอ้อันนั้นอันนั้นไม่มีปัญหาอ่ากับคู่ค้าไม่มีปัญหา
จากป้าเป็นยาย นะคะทีนี้แต่ทีนี้แบบว่าข้อมูล
อ่า ฮะ
ลูกค้าของลูกค้าเราซึ่งไม่ได้เปิดบัญชีกับเราอะ
ไอ้นี่สิ
ใช่ไหมนี่เราก็เลยทำงานทำการเก็บข้อมูลเนี่ยค่ะ
นี่นี่คือเรื่องละนี่คือเรื่องละ ครับ
มาเป็นเวลาสามปี นะคะเพราะมันมีแบบประมาณ
อืมอืม
สามสี่ พันราย
โอ้เยอะมากฮะฮะ
นะคะ ต้องเก็บ
ครับ
แล้วก็โดยที่ให้เขามาเที่ยวงานเราจัดงานกับให้ลูกค้าเราจัดงานกับเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เก็บจนได้ที่อะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยทำ
ครับ ครับครับ
INSEE Club Card ได้
ถึงเวลา launch ละถึงเวลา
นะคะเดี๋ยวเราก็ดู
launch เนี่ยนะครับ อ่ะลองมาดูรายละเอียดกันหน่อยนะครับที่พี่แมวทำเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
INSEE Club Card นะครับเมา
ค่ะ
background หน่อยฮะ background หน่อยฮะ
ก็คือ background ของเราเนี่ยนะคะว่าทำไมเราถึงจะทำ
ครับ อ่าฮะ
นะคะเพราะว่าเราต้องการเหมือนจะทำเหมือนเนี่ยโปรโมชั่นอะใช่ไหมคือทำให้เขาแบบว่าอยู่กับเราอะ
ครับ ครับ ฮะ ครับ
นะ
ฮะ
ไม่ให้เขาไปไหนอะเวลาเขาคนเราเออมี
ครับ
point อะนะคะแหมซื้ออะไรก็ตามมันก็มี
ฮะ
point เก็บทั้งนั้นแหละ
ก็ไม่อยากจะไปซื้อคนอื่น
ไม่อยากจะไปซื้อคนอื่นใช
ไม่อยากจะไปกระจายออก่ไปเพราะว่า
แล้วเวลาเราทำโปรโมชั่นเนี่ยนะคะ
จะได้เป็นกอบเป็นกำอืม
เอ่อเอ่อตอนนี้ช่วงนี้เวลานี้ให้กี่เด้งกี่เด้ง
ฮะ อ่า
ใช่ไหม
ครับ
เออสามเด้งสองเด้ง
ฮะ เขาเรียกเบิ้ล
อ๋ออ่ะไม่อ่ะ
<laughs> นี่ติดมาจากไหนเนี่ย
จริงเหรอ อ่ะไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ double point เออช่วงนี้เบิ้ลไปเท่าไหร่เออซื้อตอนนี้เบิ้ลสองเออเท่าเป็นสองเท่าหรืออะไรผมไม่เคยเห็นใครเขาใช้เด้งเลยเนี่ยเพิ่งพี่แมวเนี่ยแหละครับ
อ๋อ ขอโทษนะคะพอดีในวงการปูนเขาใช้เด้งค่ะ
ฮะ โอ้เหรอฮะอ๋อ
ไม่รู้หรือแมวใช้เองก็ไม่ทราบนะคะแล้วก็มี
อ๋อเรียกเป็นเด้ง
นะคะแล้วก็เนี่ยคือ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 เอ่อวัตวัตถุประสงค์เอ่อ background ของเรานะคะเพื่อทำโปรโมชั่นนะคะเพื่อมี
<laughs> เขารู้หมดเลยเมื่อวานทำอะไรมา ครับ อ่า อ่าอ่า
database ใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็เก็บนะแล้วก็เพื่อเราจะได้แบบว่าเข้าถึง
อ่า อืม ครับ
ลูกค้าได้
ครับ
access to customers ได้นะคะว่าเขาเป็นเขาจะไปเอ่อมี
ฮะฮะ ฮะ
information เกี่ยวกับเขาอะไรนะคะแล้วก็เราจะรู้ว่า
ครับ ฮะ
cement flow ไปทิศทางใด
นี่ไอ้นี่ละไอ้นี่ละไอ้นี่ละเราอยากได้ที่สุดละ
โอ้โหอันนี้แหละใช่เขาเรียกว่าเราก็สามารถที่จะเอ่อ
มันฮะ เห็นทิศทางตลาดเลยละ
control last mileage ได้
ฮะ ใช่ฮะใช่ฮะ
นะคะว่า ว่าในกอเนี่ยสมมติว่ายุ้ยเป็นลูกค้ากับพี่แมวใช่ไหมคะ
ฮะ ครับ ฮะ ฮะ
ลูกค้าเอ่อเอ่อจดทะเบียนกับเราแล้ว
ครับครับ register ด้วยแล้วขึ้นทะเบียนด้วยแล้ว
นะคะ อ่า register แล้วก็
ครับ
เอ่อยุ้ยเนี่ยขายให้ใครบ้าง
ฮะ ฮะ
ขายให้ในกอขอคองอ
อ่า
ใช่ไหม
ครับ
ขายให้เดือนละกี่ตันพี่แมวก็รู้หมด
อ่า
วันดีคืนดียุ้ยไม่เป็นลูกค้ากับพี่แมวอะ
อ่า ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรพี่แมวรู้จักกขอคงอแล้ว
<laughs> กูมีก็รู้แล้ว
เออฉันก็
อันนี้อย่าเอ็ดไปอย่าเอ็ดไป
ฉันก็เกลียดเธอทิ้งได้อืมไม่ใช่หรอก
ไม่ใช่นะแต่หมายความว่า
เราพูดถึงว่ามันมันทำให้เขาเนี่ย
อ่า ครับ
เอ่อเราก็กลับมาบอกเขาด้วยเขาก็ได้รู้ด้วยใช่ไหมฮะปกติมันเขายังจะไม่ค่อยรู้ว่าเขาขายให้ใครที่เท่าไหร่บ้าง
ฮะ ครับ อ่า ให้ใครให้ใคร นี่อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ตรงนี้นะครับอันนี้คือที่มาที่ไปก่อนนะครับ
ค่ะ
background นะครับอ้าวไปดูต่อเลยครับท่านผู้ชมครับมาถึงวัตถุประสงค์ครับ objective นี่
ใช่ค่ะ วัตถุประสงค์ ค่ะ นะคะวัตถุประสงค์ในการที่เราทำเนี่ยก็ที่บอกแล้วเนี่ยนะคะว่าเราจะได้ได้ได้ข้อมูล
ครับ ฮะ ฮะ ครับ
ของทั้งลูกค้าเราแล้วก็ลูกค้าของ
อย่าง accurately เลย accurate เลยคือละเอียดถี่ถ้วน
ลูกค้าเรา ใช่ แน่นอนเพราะว่าเขากรอกให้เราใช่ไหมฮะเราได้บัตรประชาชนเข้ามานะคะ
ครับผม ครับผมใช่ครับ ฮะ
เอ่อมี ไอ ดี อะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็ได้รู้ใช่ไหมคะแล้วก็บอกว่าเนี่ยก็คือแบบว่าเนี่ย
อ่าอ่า ครับ ฮะ อืม
ก็คือ last mileage
ครับ
เดี๋ยวนี้เขาไม่พูดถึง last mileage นะ
ฮะ
last meter แล้วมั้ง
อืม
มันไม่ต้อง mile แล้วนะเอ่อ last inch
อ่า อ่าแล้วสุดแท้แต่อ่า
<laughs> นะคะ
ฮะ
คือ control ช่วงสุดท้ายเลยอะ
ครับ ใช่ใช่
ว่าเราจะรู้แล้วว่า channel เนี่ยมันไปถึงที่ทางใด
ฮะ ครับ
ใช่ไหมคะสมมติว่าออกจากโรงงานเนี่ยมันผ่านไปที่ไหนบ้าง
ครับ อ่าฮะ
มันไปที่ไหนบ้างนะคะเขาจะรู้หมด
ครับ ครับ ครับหรือหรือว่าถ้าเผื่อเธอตรงนี้มันเหมือนกับคล้ายๆว่าเออถ้าเราเออแย่อีกสักนิดนึงเนี่ยนะเขาอาจจะ
ค่ะ
ซื้อเพิ่มตุ้มเข้าไปอีกทีตรงนี้เนี่ยนะมันก็เหมือนกับใช่ไหมพี่แมวมันเป็นมันเป็นโค้งสุดท้ายที่เราจะรู้
อือฮึ
ถูกไหมครับกำหนดทิศทางได้นะครับ อันนี้ก็เป็น
อันนี้ก็เหมือนกันก็คือ control channel
ฮะ ครับผม
นะคะในในส่วนที่ objective ของเรานะคะ
ครับผมนะฮะ
แล้วก็ต่อไปเลยค่ะ
อ่ามีอันอื่นไหมฮะขอขอภาพกลับมาอีกทีนะครับนะฮะ
นะคะ เอ่อนะคะเพราะฉะนั้น
conduct right promotion campaign อ๋ออันนี้ก็ทำแคมเปญให้มันถูกใจละ
ค่ะ เพราะเพราะว่าสมมุติว่ามันคนละภาคอะค่ะยุ้ย
อืม ครับ ฮะ
ภาคนี้เนี่ยอยากจะทำอะไรเราก็ทำเฉพาะภาคได้
ฮะ ครับ
หรือเราจะทำ nationwide ทั้งทั้งประเทศเลยก็ได้
ได้หมดถ้าตราบใดที่เรามีข้อมูลลูกค้าแล้ว
ใช่ แล้วตรงนี้ตรงนี้เอ่อหน้าฝน
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะบางทีหน้าเราก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
อ่า ถูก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 
แล้วก็ตรงไหนเอ่อยอดขายจะกระตุ้นยอดขายตรงไหนเอาแค่เฉพาะตรงนั้นก็ได้
อ่า ครับ ครับครับ
แต่ก่อนนี้เราเราทำทุกอย่างต้องทำทั้งประเทศ
อ่าอันอันนี้
อันนี้เราไม่ได้ อันนี้เราเหมือนกับ customize อะ
อ่าถูกถูกเลย ครับ
เหมือนกับเราทำเฉพาะจุดได้
ครับอ่าเพราะว่าบางทีเนี่ยอย่างสมมุติว่าเอ่อทางเหนือฝนซาแล้ว
ค่ะ
อย่างนี้เนี่ยใช่ไหมฮะอ่ะเราเราเราจะต้องกระตุ้นตรงนี้ละเพื่อจะมีการก่อสร้างมีอะไร
ค่ะ ค่ะ
แต่ขณะเดียวกันถ้าเราทำโปรโมชั่นที่ทางใต้ ฝนอาจจะยังมีอยู่
คือการทำโปรโมชั่นเนี่ยยุ้ยมันเป็นการที่ว่าแทนที่เราจะลงราคาใช่ไหมคะสมมติเราเราเราเป็นเอ่อเราทำให้ส่วนลดเขาเขาก็ไปลงราคา
อ่าไม่สะดวกละฮะ ครับ ครับ ครับ
ราคาก็ไหลลงแต่ทำโปรโมชั่นเนี่ยมันไม่ลงราคา
ครับ ฮะ
ใช่ไหมคะเพราะเขาได้ทีหลัง
ฮะ แล้วมันเป็นการกระตุ้น
การกระตุ้นยอดขายค่ะ
การซื้อด้วยนะครับ เมื่อกี้มีตัวเลขอันหนึงเนี่ยฮะเพื่อที่จะได้ secure คือให้แน่ใจและควบคุมได้ด้วยว่า volume ถูกไหมฮะ
ค่ะ
สามแสนแปดหมื่นตันต่อเดือนต้องเกิดขึ้นได้
ค่ะ
อ้าวซึ่งถ้าเกิดพี่แมวมีข้อมูลขนาดนี้เนี่ย
ค่ะ
ไม่เกินความสามารถแน่นอน
ค่ะ
ตรงไหนมันยังดูทำท่าจะไม่ถึงรู้จุดว่าจะไปแหย่ตรงไหนให้มันถึงใช่ไหมฮะ
ค่ะ สมมุติอันนี้เป็นตัวตัวเลขสมมุตินะคะจริงๆอาจจะขายสักล้านหนึ่ง <laughs> ไม่ใช่พูดเล่น
อ่า ครับ เอาก็ ก็ <laughs> นะนะ
นะคะ ก็ได้รู้ว่า
อ่า ครับ
ตัวเลขที่เราตั้งเป้าไว้เนี่ยมันไปที่ไหน แล้วเราจะ control ยังไงนะคะ
ครับ ครับผมนะฮะ นี่คือ objective นะครับ
ต่อไปเลยค่ะ
มาดูครับ
ค่ะ
นี่ฮะ
นะคะ
โอ้นี่ใครเนี่ย นี่บรรดาลูกค้าพี่แมวหมดตัวจริงจริงไหมเนี่ย
ก็มี มี ลูกค้านะคะ
โอ้
ลูกค้ามีคนเดียวเองค่ะ
ฮะ
ที่เหลือก็เป็นพนักงาน และอีกคนนึงก็เป็นคนขับรถของพี่แมวเองนะคะ เขาหน้าหน้าตาเป็นเอ่อเอ่อหน้าตาเป็นคนโบกปูนนิดหน่อยนะคะ
ไม่บอกว่าคนไหน
นะคะก็เอ่อเราก็
อ่ะเอา
launch เมื่อวันที่หนึ่งกุมภานะคะ
ครับ อ๋อ
ปีที่แล้ว
อ่าฮะฮะ
นะคะ เราก็ launch ขามสามการ์ด
ครับ
นะคะ
เนี่ยที่เห็นเนี่ยฮะ
นะคะ ก็คือ
ที่สามหนุ่มเขาถือเนี่ยฮะครับ
ค่ะการ์ดหนึ่งเป็นของลูกค้า
ครับ
นะคะ
ครับ
การ์ดหนึ่งเป็นของ
ฮะ
ลูกเอ่อเอ่อเอ่อลูกค้าของลูกค้า คือคนกลางนะคะ
ครับครับ
แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือ
ฮะ ฮะ
ช่างที่มาซื้อ
อ่ะผู้รับเหมา
ผู้รับเหมาหรือช่างที่มาซื้อค่ะ
ผู้รับเหมาอ่าแล้วหรือว่าหรือว่าช่างสุดแท้แต่นะครับคู่ค้าก่อนใบหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วก็ลูกค้าของคู่ค้าคนนั้นใบหนึ่ง
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็ตัวเอ่อเอ่อเอ่อผู้รับเหมาละนะครับนี่นี่จะเป็นแบบนี้นะฮะ
ผู้รับเหมา ค่ะ ค่ะก็มีสามการ์ด
ครับผมนะฮะตอนนี้
ค่ะ
สามพัน สามพัน member แล้วเหรอ so far
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่นะฮะเอาครับดูต่อนะฮะดูต่อฮะ
นะคะ
นี่ อินซีคลับคาร์ดผมพยายามจะให้เสียงไปด้วยนะฮะเพราะว่า อินซีให้เสียงภาษาไทยอ่านะฮะ นี่โอ้โหอ๋อมี
อภิสิทธิ์เหนือระดับ
มีสองแบบสอง
อ่าอันนี้ให้ดูว่าตัวอย่างหน้าตาเป็นแบบนี้
ฮะ บัตรเป็นอย่างนี้
นะคะ บัตรเป็นนี้สีทอง
ครับ
เป็นของลูกค้าเรา
ครับผม ครับ
นะคะ
ฮะ
สี
แดง
แดง
เป็นของ
นะคะ เป็น เป็นของ เอ่อ ลูกค้าของลูกค้า
ลูกค้าของคู่ค้าโอเค
ค่ะก็คือ คือ retail อะนะคะอืม
ครับผมนะฮะในหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ฮะอ้าวมา
แล้วเราก็บอกว่าเนี่ย
ฮะ
เราสโลแกนของเรานะคะ ตอนนั้นก็ก่อนเลือกตั้งนะคะ
ครับ อืม
อภิสิทธิ์เหนือระดับ
ครับ
ค่ะ
ฮะ <laughs> ก็ทำไมก็หมายถึง privilege ไง
อ๋อโอเค ได้
พี่จะติดใจอะไร
ก็ยุ้ยพูดนะ
ไม่ใช่เข้าคำนี้
ยุ้ยบอกให้พี่แมวเปลี่ยน อ๋อ privilege อ๋อ
privilege no เปลี่ยนเป็นคำอื่นไม่ได้อืม
อ๋อ โอเค ลืมไปอืม
แหม นะฮะอ่าแล้วเสร็จแล้วนอกเหนือจากนั้นแล้วเขาเขาได้แหละเขาได้แคตตาล็อกใช่ไหมฮะเขาจะได้แคตตาล็อกไปครับดูครับจะเป็นอย่างนี้ฮะนี่ฮะ
ใช่ค่ะ เขาได้แคตตาล็อกค่ะ ค่ะ
อืม
เอ่อ ก็อันนี้แบบว่าซื้อปูน insee dang อินทรีทอง
นี่ครับ ครับ
อินทรีเพชรอินทรีซูเปอร์พลัส
ครับ
อินทรีปูนเขียวอินทรีงานหล่อนะคะอินทรี
ครับ ครับ ฮะ
อินทรีดำ
อ่า
นะคะ หนึ่งตัน
ได้
ได้ ยี่สิบ คะแนนค่ะ
อ่าได้ point ไป collect ไว้ก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ
ได้ไปยี่สิบนะครับหรือ
อืม หรือ
นี่ฮะซื้อกาวซีเมนต์ฮะ
mortar
ฮะครับผม
นะคะ เอ่อกาวซีเมนต์
ฮะ
ตอนนี้เราทำกาวซีเมนต์ด้วยนะคะ
ครับผม กาวซีเมนต์ฮะ
แล้วกาวซีเมนต์เราก็มีแบบว่าที่ไม่มีฝุ่นด้วย
นี่เป็นไงล่ะฮะ
ใช่ไหมคะ เอ่อ กาวซีเมนต์คืออะไรคืออันที่
ฮะ ครับ
เอ่อ ไทฟิกซ์อะค่ะ
ครับ
ที่ปูนกาวอะค่ะ
อ่าครับ
ที่เวลาปูกับเอ่อยางกระเบื้องกระเบื้องยาง
กระเบื้องกระเบื้อง กระเบื้องอันเนี้ยนะฮะแล้วก็เราช่วยข้างใต้ให้มันแน่นหนาขึ้นอะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะกระเบื้อง ค่ะที่เขาบอกมีซาลาเปาอะค่ะ
ครับ
ซาลาเปาอยู่ข้างล่าง
มีสะพายอยู่ข้างล่างนะฮะอ่า
อ่าก็ถือที่แปะซาลาเปาอะค่ะ
อ่าฮะฮะ
เวลาเราเดินเนี่ยบางทีถ้า ถ้ามันทำไม่ดีนะคะ เราเดินปุ๊บเนี่ย
ครับ
ถ้ามันไม่ดีปุ๊บมันจะ พอมันเริ่มเสื่อมค่ะจะดังป้อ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 งค่ะ
ครับ ปองปองใช่เลยครับใช่เลยครับบางทีการปูไอ้เนี่ยเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้กระเบื้องใหญ่ๆเนี่ยฮะ
ค่ะ
ถ้าเผื่อเกิดเขาไม่พิถีพิถันนิดนึงในการที่จะลงไอ้ไอ้ซีเมนต์ไว้ก่อนเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
พอเสร็จเรียบร้อยปุ๊บมันเป็นเหมือนโหว่ไงฮะแล้วพอพี่แมว่เอากระเบื้องวางไปใหม่ๆไม่เป็นไรนานเข้าผ่านไปปีที่สองปีที่สามปีที่สี่เนี่ยเอาละเดินผ่านดังก๊อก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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยนึกว่าอะไรแตกเปล่าไม่ใช่
ใช อือฮึ ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
บางคนมันก็ร่อนเลยค่ะบางทีใช้เวลาค่ะ
นั่นอยู่ อ่ามันร่อนเลยนี่นี่นะครับ
แล้วก็เอ่อ
ฮะ
มี mortar นะคะถัดไปก็มี
ครับ
mortar เหมือนกันนะคะ
ครับนะฮะเนี่ย
นะคะได้ ได้คะแนนเหมือนกันนะคะ
หนึ่งตันก็ยี่สิบ point นะครับอ่าอย่างนี้ให้พี่มาฮะเดี๋ยวผมดูเวลาแล้วต้องต้องเราต้องพักโฆษณาครั้งที่หนึ่งก่อน
ค่ะ ค่ะ
นะครับเดี๋ยวกลับมาเนี่ยจะให้ดูอีกว่าเขาจะได้รับอะไรยังไงอีกบ้างเพราะว่าในแคตตาล็อกนี่มันเยอะจริงๆโอ้โหของเต็มไปหมดเลยนะฮะเดี๋ยวพักครู่เดียวครับท่านผู้ชมครับกลับมาคุยกันต่อครับ
ค่ะ
เพราะเรารักโลก โลกจึงรักเรา โลกน่าอยู่คู่หัวใจสีเขียว
ทุกคนที่ปูนอินทรีมุ่งมั่นทำทุกอย่างเพื่อโลกสีเขียว ที่เราจะเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน คอนวูดมีส่วนผสมจากวัสดุรีไซเคิลช่วยลดการตัดต้นไม้ สวยดุจไม้ธรรมชาติ เพื่อเราจะเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน
โลกน่าอยู่คู่หัวใจสีเขียว
กลับมาชม INSEE Insight กันต่อนะครับ อยู่กับพี่แมวจันทนาสุขุมานนท์รองประธานบริหารการตลาดและงานขายของปูนอินทรีนะครับ ก็กำลังแนะนำอภิสิทธิ์เหนือระดับนะคือสิทธิประโยชน์ต่างๆ
ค่ะ
จากการเป็นสมาชิก
ใช่ ค่ะ
อินทรีคลับการ์ดนะฮะ
ใช่
เมื่อสักครู่นี้ก็ให้ท่านได้เห็นว่าเมื่อเมื่อเมื่อสมัครแล้วมีบัตรจะสีทองหรือจะสีแดงแล้วนะฮะท่านก็จะได้รับแคตตาล็อก
ค่ะ
ในแคตตาล็อกก็จะบ่งบอกหมดเลยครับว่ามีอะไรยังไงบ้างนะฮะแล้วท่านซื้อเท่าไหร่นะฮะท่านก็สะสมแต้มตามนั้นคือสะสมคะแนนตามนั้น่ถูกไหมครับ
ค่ะ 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 ใช ค่ะ เราก็จะมีมี
นะฮะ ฮะ
booklet ค่ะให้
ครับเป็นคู่มือฮะเป็นคู่มือที่จะบอกหมดเลย
คู่มือค่ะ ว่ามีอะไรนะคะ แล้วก็มีใบสมัครด้วยอยู่ข้างหลังนะคะ
ครับ อ่ามีใบสมัครนะครับ
ก็จะเป็นคู่มือแบบนี้ค่ะ
ครับผมนี่นี่นี่เราก็ขอเจาะจงไปถึงท่านที่ต้องใช้บริการงานของของอินซีนะ
ค่ะ
product ทั้งหลายแหล่นี่เยอะหน่อยนะครับนะท่านก็สมัครเป็นอันนี้ก็จะได้สิทธิประโยชน์
ค่ะ คือของเรามีมี
ฮะ
Conwood ด้วยนะคะ
นะครับนี่ฮะขอขอดูภาพนี้นิดนึงฮะ
ก็ก็ ค่ะก็จะเห็นว่า
ฮะ
เอ่อมี อินซี Family ของเราแล้วใช่ไหมคะ
นี่ครับ ครับ
แล้วก็มี Mortar นะคะ Mortar Max
ครับ ครับ
แล้วเราก็มี Conwood
ครับ
นะคะ
ฮะ
ซื้อ Conwood ก็เป็น Point Collection ได้เหมือนกัน
นี่ครับเนี่ยซื้อเท่าไหร่ยังไงนะฮะมีโอ้ยใครดู
ค่ะ
INSEE Insight จะต้องอยากซื้อคอนวูดเพราะว่ามีอะไรสวยๆมาให้ดูตลอด สวยจริงๆ
รักไม้ใช้ Conwood ค่ะ
เอาเขาเอาไปประยุกต์ใช้ไปอะไรเงี้ยนะฮะฮะฮะนี่แหละครับ
ใช่ มองมองเราเคย test ไงฮะ
ฮะ ครับ
จำได้ไหมที่ว่าให้ดูว่าด้วยมองด้วยตาเปล่าไม่รู้ว่าอันไหนเป็นไม้
ฮะ ฮะ โอ้โห
เพราะว่าเพียงแต่ว่าไม่ไม่ได้ให้จับเขาจับอะค่ะ
พี่ ฮะ เอ่อเอ่อเอ่อคนของคอนวูดนะฮะอย่างคุณธวัชชัยมาเนี่ยนะเขาเอามาให้ผมวางอยู่ผมยังแทบจะไม้เปล่ามาอำกันหรือเปล่าเออะไรเงี้ยเนี่ยนะฮะมันคือมันขนาดนั้นแหละจับอยู่ในมือบางทียังไม่อยากจะเชื่อว่ามันไม่ใช่ไม้อะ
เออ คือถ้าถ้าจับมันอาจจะรู้เพราะว่ามันมีน้ำหนักมากกว่าไงยุ้ยแต่เราไปใช้สำหรับ
ฮะ ครับ ครับ ฮะ
เอ่อคาน
ฮะ
เราใช้กับเอ่อระแนงอะไรอย่างเงี้ยฮะใช้กับรั้วเราคงไม่ไปจับรั้วนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 <laughs> พี่แต่ถ้าเปิดพี่เอามือรูปนะพี่อาจจะรู้สึกเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเสี้ยนตำนะเออมันมีขนาดนั้นนะ
เออ ค่ะเพราะว่ามันทำสีอะคอนวูดจะทำออกมาสีสวย
ใช่ ใช่สวยมากๆครับผมอ่ะ
นะคะเดี๋ยวดูต่อไปนะคะก็จะเห็นว่าเราเนี่ย
ดูรูปต่อไปเลยครับนะฮะ
พยายามเลือกของที่เป็นแคตตาล็อกที่
นี่
เราทำเป็นแคตตาล็อกที่เขาจะเลือกได้นะคะ
ครับผม
เออเราก็ดูนะคะปรากฏว่ายุ้ยก็ไม่ค่อยเชื่อนะ
ฮะฮะ
คนก็ชอบชอบตู้เย็นอยู่นะยุ้ย
ฮะเหรอ
อืมใช่เลือก <laughs> ตู้เย็นพัดลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้คือเวลา redeem point หรืออะไรฮะ
ใช่ redeem point ค่ะ
อ่าพอ point เยอะๆปุ๊บเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณก็สามารถที่จะ redeem เอาอะไรไปแล้วแต่
ใช่ ใช่กี่ point ได้อะไร
ทีวีจอยักษ์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะฮะฮะ
ค่ะเราก็ดูนะคะ